ไม่ถึงคราวตายไม่วายชีวาวาสแตนพิฆาตเข่นฆ่าไม่อาสัน ขออนุญาต แปลงกรสักนิดนึงเพื่อให้มันสมกับเรื่องราวปาฏิหาริย์ของวัตถุมงคลหลวงปู่คำมีที่จะนำมาเล่าให้ฟังสวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามเพจศิษย์หลวงปู่คำมี วันนี้ผมเจี๊ยบปืนใหญ่จะนำเรื่องราวประสบการณ์อันเกิดจากวัตถุมงคลของหลวงปู่คำมี รุ่นเสมาพ.ศ. 2517 อายุ 96 ปีซึ่งเคยมีประสบการณ์ด้านอื่นๆแล้วก็ได้เล่าสู่กันฟังไปแล้ว วันนี้ผมก็จะมานำเรื่องราวประสบการณ์รอดตาย ของท่านอาจารย์แดงมีเอี่ยม ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการพระเครื่องอีกท่านหนึ่งซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นเหตุการณ์จริงในระยะเวลาที่ผ่านมาไม่นาน ท่านอาจารย์แดงมีเอี่ยมเนี่ยอยู่แถวเทศบาลตำบลป่าตาลท่านก็เป็นคนที่ชอบนิยมสะสมวัตถุมงคลพระเกจิ สายลพบุรีท่านก็สะสมหลายอาจารย์นะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อบุญมีหลวงพ่อพิงค์ หลวงปู่คำมีท่านก็สะสม ไว้ตอนเย็นๆเนี่ยท่านและภรรยาของท่านน่ะจะต้องออกมาออกกำลังกายที่บริเวณเส้นทางหน้าเทศบาลตำบลป่าตาลซึ่งเป็นปกติทุกวันครับท่านก็มาวิ่งทุกวันมีคนวิ่งกันพอสมควรมาออกกำลังกายกันตอนเย็นวันที่เกิดเหตุเนี่ยท่านก็ได้เล่าให้ผมฟังว่าท่านก็ออกมากับภรรยาท่านนั่นแหละ ทีนี้ตอนที่ท่านเดินออกมาเนี่ยท่านก็เหลือบไปเห็นรังนกกระจิบไว้สำหรับห้อยตามบ้านอะไรเงี้ยท่านก็คิดว่าอยาก จะไปเก็บมันขึ้นมาเพราะว่าเอาไปแขวนที่บ้านให้มันสวย ท่านก็เลยให้ภรรยายืนอยู่ข้างบนท่านก็ เดินลงไปเพื่อลงไปเก็บรังนกกระจิบแต่ รังนกกระจิบเนี่ยมันไปตกอยู่ใกล้กับโคนต้นไม้ ซึ่งโคนต้นไม้นั่นนะท่านไม่ได้มองเห็นเลยว่ามีแตนลางอยู่แตนลางเนี่ยเป็นสัตว์ที่ ตัวน้องๆต่อแล้วพิษของมันก็ร้ายแรง ท่านก็ไม่เห็นท่านด้วยสายตาท่านจับจ้องมองไปยังแค่รังนกกระจิบที่อยากได้ปรากฏว่าท่านเดินไปแล้วก็ไป ผ่านไปที่รังแตนลางซึ่งมันก็เกาะกลุ่มอยู่แล้วแหละ แค่เพียงเสี้ยวเวลาที่ท่านอาจารย์แดงก้มลงไปเก็บรังนกกระจิบ ซึ่งอาจจะไปกระทบกระเทือนทำให้แตนที่มันอยู่ในรังเนี่ยรู้ตัวก็ได้มันก็พุ่งพรวดเข้ามาลุมสกรรมอาจารย์แดงเลย อาจารย์แดงก็ตกใจรู้สึกเจ็บแป๊บปวดแป๊บขึ้นตามร่างกาย ท่านก็ออกวิ่งจากข้างล่างเนี่ยขึ้นไปข้างบนตรงไปที่ภรรยาของท่านแต่ด้วยเนื่องจากที่ แตนลางเนี่ยมันพุ่งมาลุมท่านเป็นฝูงท่านก็โดนไปหลายดอกเลยพอท่านวิ่งขึ้นไปได้ปุ๊บท่านก็ แข็งใจก้าวไปหาภรรยาท่านท่านก็พูดออกมาสั้นๆคำเดียวว่า ไม่ไหวแล้วหลังจากนั้นสติก็ดับวูบลงไปไม่รู้สึกตัวอีกเลยซึ่งท่านก็ได้มารู้เรื่องราวตอนหลังนะครับจากที่ภรรยาท่านเล่าให้ฟัง หลังจากที่ท่านฟื้นมาแล้วก็คือ หลังจากที่ท่านหมดสติไปเนี่ย คนก็ ซึ่งเขามีคนวิ่งอยู่เนี่ยเขาก็ตกใจเฮ้ยว่าเกิดอะไรขึ้นภรรยาท่านก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น ท่านก็ล้มลงไปหมดสติเลยทีนี้วันนั้นน่ะมันมีทหารหมอจากโรงพยาบาลอนันต์ซึ่งเป็นทหารหมอผู้หญิงนะครับยศพันเอกก็วิ่งอยู่บริเวณนั้นท่านก็เข้ามาปฐมพยาบาล นะครับท่านก็มาจับตรวจชีพจรดูบาดแผล แล้วก็ใช้โทรศัพท์เรียกรถฉุกเฉินจากโรงพยาบาลเพื่อให้มารับตัว อาจารย์แดงท่านบอกว่าท่านหมดสติไปประมาณ5นาทีท่านก็เริ่มฟื้น คืนสติขึ้นมาเริ่มรู้สึกตัว ซึ่งตอนนั้นเนี่ย อาการเจ็บปวดเหล่านั้นเนี่ย เริ่มหายไปแล้ว อาการบวมหรืออาการอะไรก็ไม่มี ซึ่งมันต่างกับตอนแรกที่ท่านโดนตอนแรกเลยท่านโดนต่อยครั้งแรกเลยเนี่ยท่านรู้สึกเจ็บปวดมาก แล้วรู้สึกว่า มันหายใจไม่ออกแน่นหน้าอก ท่านวิ่งขึ้นมา ก็เลยหมดสติไป พอท่านเริ่มรู้สึกสลึมสลือขึ้นมาซึ่งมีคนมามุงดูนิดหน่อยมาดูเหตุการณ์แล้วก็คุณหมอเสนารักษ์ก็ปฐมพยาบาลอยู่ก็ได้ถามท่านว่าเป็นยังไงบ้างอาการเป็นยังไง แน่นหน้าอกไหมเขาก็จับชีพจรท่านดูหัวใจท่านปกติหรือเปล่าอาจารย์แดงก็บอกว่าท่านก็เริ่มรู้สึกตัวขึ้นมาก็ลืมตาขึ้นมาก็เห็นมีคนมาเดินดูอยู่ แกก็เลยบอกคุณหมอไปว่า ไม่แน่นหน้าอกครับไม่แน่นหน้าอกแต่คุณหมอก็ถามซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีอาการแน่นหน้าอกไหมแน่นหน้าอกไหม ซึ่งมารู้ตอนหลังว่าไอ้การที่โดนพิษของแตนลางเนี่ยแค่โดนเข้าไปตัวเดียว2ตัวหรือ3ตัวนี่ก็ถือว่าหนัก มากแล้วอาจจะถึงชีวิตได้เลย นะครับเพราะว่าพิษมันร้ายแรงแล้วพิษของมันเนี่ย จะพุ่งตรงเข้าสู่หัวใจทันทีจะทำให้เกิดอาการแน่นหน้าอก แล้ว หัวใจจะเต้นเร็วหลังจากนั้นก็จะ น็อกเลยนะครับหัวใจจะหยุดเต้นกระทันหันทันที ซึ่ง มีคนเกิดเหตุการณ์ที่โดนแตนลางต่อยเนี่ย3ตัวเนี่ยแล้วตายนะครับ ซึ่งคุณหมอก็ท่านก็คงจะมีความรู้ท่านก็เลยสอบถามตลอดว่าแน่นหน้าอกไหมแน่นหน้าอกไหมแต่อาจารย์แดงบอกไม่ได้มีอาการแบบนั้นนะครับ หลังจากที่รถกู้ชีพมานะครับก็นำตัวอาจารย์แดง ไปส่งโรงพยาบาลซึ่ง คณะแพทย์ก็ได้ฉีดยาแก้แพ้ให้นะครับแล้วก็ สอบถามบอกว่าเป็นยังไงบ้างมีอาการแน่นหน้าอกไหมแต่ว่ารู้สึกแปลกใจที่ว่าร่างกายเนี่ย สำรวจดูแล้วเนี่ยโดนต่อย7ที่นะครับก็มีโดน แขนเนี่ยบริเวณแขนเนี่ยช่วงที่ก้มลงไปที่จะไปหยิบรังนกกระจิบเนี่ย โดนไป5ที่ แล้วก็โดนคางอีก1ที่แล้วก็โดนที่หัวอีก1ที่ ซึ่งโดนทั้งหมด7แผลนะครับก็เท่ากับต้องโดนต่อย7ตัวนะครับ ซึ่งตอนนั้นอาจารย์แดงก็ได้บอกคุณหมอว่าไม่มีอาการอะไรเป็นอาการปกติแล้วหลังจากฟื้นขึ้นมาทีนี้ พอก่อนจะกลับคุณหมอก็เลยให้ยาฆ่าเชื้อนะครับซึ่งต้องกิน2อาทิตย์ติดต่อนะครับเพราะว่าเชื้อที่มันฝังอยู่ในตัวเนี่ยถ้ามันฝังอยู่ในตัวแล้ววันข้างหน้าไปโดนแตนต่อยอีกแค่1ครั้งหรือ1ตัวเนี่ยพิษมันจะทวีความรุนแรงขั้น สูงสุด อาจจะถึงชีวิตได้เลยคุณหมอก็ให้ยามากิน ซึ่งอาจารย์แดงก็ บอกกับผม ด้วยความมั่นใจว่า เขามั่นใจว่าที่รอดตายเนี่ย เพราะเหรียญเสมา ของหลวงปู่คำมีพ.ศ. 2517 เพราะว่าวันนั้นเนี่ย ท่านแขวนเหรียญรุ่นนี้เหรียญเดียว ใส่เชือกล่มเพราะว่ามันเบา ปกติแกจะคล้องพระเลี่ยมทองเวลาไปไหนตอนไหนแต่ว่าเวลาจะออกมาออกกำลังกายเนี่ยแกจะแขวนแค่เหรียญหลวงปู่คำมีเหรียญเดียวซึ่งเป็นเหรียญที่เลี่ยมพลาสติกธรรมดาแล้วก็ห้อยเชือกล่มธรรมดา วันนั้นในคอแกมีเหรียญเดียวจริงๆไม่ได้มีวัตถุมงคลอื่นใดเลยซึ่ง สร้างความแปลกประหลาดใจให้กับ พรรคพวกเพื่อนฝูงของอาจารย์แดงมากเพราะว่า มีพรรคพวกเพื่อนฝูงหลายๆคนเมื่อทราบข่าวก็ได้โทรมาพูดคุย แล้วก็เล่าเหตุการณ์เก่าๆที่เคยมีคนโดนแตนรางต่อยให้ฟังว่า โอ้ย3ตัวก็ตายแล้วไอ้แดง แต่จริงๆแกโดน7ตัว แกก็เลยรู้สึก ว่าเนี่ยมันเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งในความเชื่อของแกสำหรับเรื่องราวนี้ก็ เป็นเรื่องราวจริงที่เกิดขึ้นจริงเมื่อไม่นานมานี้เองและคนที่เกิดเรื่องราวก็ยังอยู่คนจังหวัดลพบุรีที่ นิยมพระเครื่องก็ต้องรู้จักท่านอาจารย์แดงดีนะครับใครมีโอกาสได้พบเจอท่านอาจารย์แดงก็ลองสอบถามท่านดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับแต่ เหนือสิ่งอื่นใด วัตถุมงคลทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นของพระเกจิคณาจารย์ใดๆก็แล้วแต่จะประสบปาฏิหาริย์หรือมีพุทธคุณที่ดีก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้ใช้ด้วยว่าเป็นคนที่มี ศีลธรรมอันดี และเป็นผู้ประพฤติดีหรือไม่ทุกวันนี้นะครับท่านอาจารย์แดงท่านก็ยังออกมาวิ่ง ที่เส้นทางนี้กับภรรยาของท่านอยู่ทุกวัน ท่านก็ยังบอกผมด้วยว่าทุกวันนี้เวลาวิ่งมาถึงจุด ที่เกิดเหตุท่านจะหยุดลง แล้วก็มองลงไปที่รังแตนราง มันก็ยังอยู่ทุกวันนี้มันก็ยังอยู่ตรงที่เดิมนะครับยังไม่มีใครไปทำอันตรายมัน ท่านก็บอกว่าเมื่อมองลงไปก็ ให้นึกถึงเหตุการณ์วันนั้นแล้วก็เฝ้าถามตัวเองว่า กูรอดมาได้ยังไงนะครับอันนี้ก็ขอบพระคุณท่านอาจารย์แดงมีเอี่ยมนะครับที่นำเรื่องราว มาผ่านผมเพื่อเผยแผ่บารมีของหลวงปู่คำมี สำหรับเรื่องต่อไปนี่ก็จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับคนที่มีชีวิตจริงอีกแต่ต่างสถานที่ คุณสุจินต์เอี่ยมละอเป็นสมาชิกเพจศิษย์หลวงปู่คำมีนี่แหละยังอยู่ในกลุ่มของศิษย์หลวงปู่คำมีท่านอยู่ที่เยาวราชวันหนึ่งท่านมีโอกาสได้ทักทายมาคุยกับผมทางข้อความ Messenger แล้วก็ได้เล่าเหตุการณ์ประสบการณ์ให้ผมฟังว่า วันนั้นหลังจากเลิกงานที่ร้านทอง ท่านก็เลยเดินไปที่ตลาด เยาวราชนะครับมันมีตลาดตอนเย็นอยู่จะไปซื้อกับข้าวปรากฏว่าท่านเดินไปด้วยความเร่งรีบเพราะว่าฝนมันจะตกและลมมันแรงแม่ค้าแม่ขายก็เก็บ ร่มคันใหญ่ๆอ่ะร่มคันใหญ่ๆที่ว่าเอามากางบัง แดดบังฝนแล้วก็เริ่มเก็บร้านกันก็เลยเก็บแล้วก็มัดรวมๆมาไว้ตั้งพิงกันไว้ 3-4 ต้นต้นใหญ่ๆตั้งรวมกองประสานกันไว้คุณสุจินต์เอี่ยมละอเนี่ยก็เดินไปเพื่อต้องการจะไปซื้ออะไรสักอย่างนี่แหละที่จะไปกินกระแสลมก็แรงฝนฟ้าก็คะนองกำลังจะตกแกก็เดินไปด้วยความเร่งรีบเสร็จแล้วปั๊บเดินไป อยู่ดีๆแกก็ได้ยินเสียงคนเรียกอยู่ข้างหลัง แกก็เลยหันกลับมาดูว่าใครเรียกมีคนเรียกชื่อแกเห็นแกก็หยุดเดินแล้วหันหลังกลับมาหันมาก็ไม่เห็นใครแกก็เลยรู้สึกแปลกใจแกก็หมุนตัวกลับ พอแกหมุนตัวกลับกำลังจะก้าวเดินไปข้างหน้าปรากฏว่าร่มคันใหญ่ที่แม่ค้าเขา พิงกันไว้เนี่ยประสานกันไว้เนี่ย ก็ล้มคืนมา ตรงบริเวณด้านหน้าแกทันทีแกก็บอกว่าโอ้ ถ้าเกิดไม่มีใครมาเรียกแกแล้วแกเดินต่อไปเนี่ยประมาณ 2-3 ก้าวเท่ากับเป็นเวลาที่พอเหมาะพอเจาะ ที่ร่มจะต้องหล่นลงมา ทับแกแน่นอนซึ่งร่มมันก็อาจจะสร้างความบาดเจ็บให้แกได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะครับจากความเชื่อ ซึ่งคุณสุจินต์เอี่ยมละอเนี่ยแกก็มีความศรัทธาในองค์หลวงปู่คำมีในคอแกก็แขวนเหรียญ 2517 อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวจากสมาชิกเพจศิษย์หลวงปู่คำมี นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีคนนำเรื่องราวประสบการณ์เนี่ย มาบอกเล่ากันมาก หลายๆคนก็รู้ประวัติของหลวงปู่แล้วก็เอาไปใช้ นะครับเอาไปแขวนคอเอาไปแขวนหน้ารถแล้วก็เกิดประสบการณ์นำมาเล่าให้ฟังหลายเรื่องเดี๋ยวผมจะค่อยๆนำมาเล่าเผยแผ่บารมีต่อไปเรื่องปัจจุบันเราก็ฟังกันมาแล้วเรื่องเก่าๆก็มีนะในเหตุการณ์ที่เป็นสถานการณ์ ที่เป็น ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยหน้าหนึ่งเลยก็คือ วัน ฆ่านกพิราบเราก็ต้องจดจำกันได้ถึงแม้มันจะไม่มีหลักฐานที่มันชัดเจนแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องเล่า ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้รับฟังกันมานานแล้ว แม้แต่นิตยสารพระเครื่องบางฉบับก็ได้นำเรื่องราวนี้ไปตีพิมพ์ก็คือมีลูกหลานของจังหวัดลพบุรีนี่แหละที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นก็คือวันฆ่านกพิราบซึ่งเป็นการปิดล้อมของทหารและก็มวลชนฝ่ายขวาจับกุมไล่ล่า วันที่ 6 ตุลาคม พ.ศ. 2519 ซึ่งมีลูกศิษย์ ลูกหาของหลวงปู่หลายคนที่ไปจากลพบุรีแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์นั้น แล้วก็ใช้วัตถุมงคลรุ่นนี้ติดตัวและก็รอด กลับมาสู่ภูมิลำเนาได้อย่างปลอดภัยนะครับอันนี้ไม่ปรากฏชื่อเสียงเรียงนามชัดเจนนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องเล่าที่ ตีพิมพ์ในนิตยสารพระเครื่อง ก็ต้อง กล่าวไว้แค่เพียงเท่านี้เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ ผมจะนำเรื่องราววัตถุมงคลในรุ่นอื่นๆของหลวงปู่คำมีที่มีการจัดสร้าง มาเล่าให้เพื่อนๆผู้ติดตาม ได้รับฟังต่อไป สำหรับวันนี้ก็ได้ฟังเรื่องราวประสบการณ์เล็กๆน้อยๆ ซึ่งเกิดขึ้นจริงในยุคปัจจุบันแล้วก็เป็นเรื่องเล่าในยุคอดีต กันพอสังเขปแล้ววันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยครับผม